รวมมาแล้วเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งเลขขันน้ำมนต์ไอ้ไข่ลุ้นงวด สิบหก กรกฎาคม ใกล้ถึงวันที่หลายๆคนรอคอยแล้วสำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบสี่ โดยในงวดนี้เลขไหนเด็ดเลขไหนดังได้รวบรวมมาไว้ให้แล้วเลขที่มาจากแม่น้ำหนึ่งกลายเป็นที่จับตามองของเหล่าคอหวยสุดๆโดยในงวดนี้แม่น้ำหนึ่งก็ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กบอกเลขรัฐบาลไทยที่ชอบเป็นแนวทางโดยได้เขียนเลขบนกระดาษสามตัวคือเลข ห้า สอง สี่ พร้อมกับบอกว่างวดนี้ชอบเลขสอง ต่อมาเลขไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เลขเด็ดจากผู้ที่มาแก้บนที่ศาลาไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมโดยเป็นเลขจากหางประทัดได้แก่เลข หนึ่ง ห้า แปด ขณะที่เลขขันน้ำมนต์ได้แก่เลข หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก บางคนเห็นสองตัว ศูนย์ และ ห้า ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ